ตู้ขาเอาไปนอแนน่ะตู้เมมน้าตู้สิไปหาเงินเนาะถ้าถ้าแบบตู้ชิดยังม่ได้มาส่งข่าวอย่เงี้ยแล้วม่ไปคุยกันเนาะก็คอยคิดว่าเออถ้าแบบทำนี่ก็ดีใจแล้วแต่ถ้าโบเซฟเท่ากันสิไปหาเงินเองถ้าอยากเฮ็ดให้แล้วด้วยแต่ถ้าใครก็นอคอยเก็บกด้วยแต่แมมโอ้ กันใดคนกันใดรถเหรอคนเห็ดหัวคันไดจะโดนระเบ้อนี่คอยฮักกูได้นี่ <c oughs> น่ะพี่น้องเลยมีบอลอันหัวคันไดก็มีบอลอัน,น,นอ,นอนรถขึน้นอาการยางคนขึน้นพี่น้องเลยแอนด สบายดีสบายดีแลวก็สวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงไลยก็เอฟซีเบอร์สุขสุขนที่เขามาหับชมคลิปนี้เนาะว่าอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและก็ต่างประเทศันยินดีตอนหับเข้าสู่ชอ่อง u t u b e น้องตูไซปันสุกอีกแล้วโดยมาพบมาพบน้องตูไซเมอ่อนี้กะอ่าได้เดินทางมากับ ไอตุ่คำไอตุ่ซีดคือเก่าเราะใช่ไหมสบายดีเราตุ่คำและโดย F C เบิ่อถึงหคนนะคือว่าเมื่อนี้เราอยู่ทางใดเมื่อนี้ไอตุคำเมื่อวานเราอยู่ทางเพรเนาะทางเวียงจันทร์เฮ้ยแมนเส้นทางขึ้นเวียงจันทร์คือยู่เพื่อนสาวบัวเมน F C กัดหลายคนเนาะหลายคนเม่นมาคิดฮอดขี้เถิงสาวบัวแม่ให้ไปหาสาวบัวเนี่ยคิดฮอดสาวบัวเด้เพื่อนเด่นเป็นจังไงสบายดีอยู่บ่เพื่อนสาปัวอะไรบ่ เพราะว่าเขาแบบมีเบียกทางโดยก็่ได้งอยขึ้นมาะกไม่ค่อยขึ้นมากแต่ไม่นี้กะมาแต่หาน่องนำคิงเพิ่นเนาะจะมีเรียดทั้งนี้งานโดยก็เลยว่าแหววหิบน้ำสบัวเพิ่นเลยเนาะเพิ่นดูปะล่ะฮึจังวะเดี๋ยวอันพี่พาพี่น้องไปหาเพิ่นเลยครับบึงครับบึงเพื่อนเพิ่นเลยเนาะโดยเพิ่นพี่น้องใส่แล้วเลยไปไปสั่นก่อนไปกับผ่าแหววพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กับกดติดตามเบิ่งโฆษณาให้น้องคุณไซ่ดัมเนเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาไปหาเพ่นเลยสป่ะโอเคพี่น้องเอ้ยตัดภาพมากับป้าเฮือนเพลนคือว่าใครประต่างประตูใบอยู่เพลนอยู่อยู่บ้หน้าสบัวพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเต็มเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเฮงหย่างไปหาสบัวเหมือนกันอยู่คือเห็นเพลนลมกันพายนี่อ๋อสบายดีเด้อลยตุคามเด้อสบัวสบายดีเนาะนอนนี่บ่ แม่นอนนี่ขี้ข้านอนเดี๋ยวจะคนขี้ข้านแล้วนอนบินวันนี้นอนเวทนอนไถเครื่องคลเครื่องเนาะเป็นยังไงไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงผมนอนเผืออกะศคันอย่างนอนแห้งกันเนอะคันท้ไว้บุคายบุคายอ้คือบุนอนเผาน่ะกระดาเลยมันห่อนเจ้าบุญยานคนหลักบ่ฮะเจ้าบุญยันคนหลักบ่อเพราะว่าเขาต้องย่างกายนี่คนพิตูจน่์มันนอนไข่ไข่ลงมนอนลูกพี่นอนเจ้าบ่อนี่แม่นมันห่อนบ่แม่นมัน กี่ค้าเวลานอนในคันใดโค้นขวบไปขวบมาห่านาเอ้าสบายดีเลยเนาะสบายดียังไม่เริ่มงมานอนยังมานอนก็ได้คิดว่าักไอ้นี่บอสนั้นไผ้มานอนเนาะเออคีว่าคือเราแฟนเพื่อนบ่อสกนแบบเพื่อนเพื่อนมาอยู่นล้เนาะแฟื่อนเนาะดังบ่อสโอ้คี่นเรงเลยแี่งเต้นตอดบอชอบเป็นเอ คนเผ็ดบ่บ่แมนเมีอันทุกท่านชอบอะไรกินเพชรกินยังไม่เกคยจากแดงแบบนั้นนะโอตากระจับบ่นั่งก็ได้เด้อมานั่งไหมบ่บ่บ่ยืนเอาก็ได้เจ้าเมื่อยนะใช้ลูกสาวคนพิเศดแหละไปโรงเรียนองเรียนบ่อยากไปแล้ววังจะเหยียบมาเด้อทุกคำเด้อมาหน่อยบ่โอ้ไม่แต่เพลงแคบอันนี้ได้เลยขอขออัมลาตัวหนึ่งเอาเลยได้แล้วมันยานมเด้อบ่ยาแล้ว บ่อคอยมีนมห้กินอยู่เม่นถ้าถ้าตุกคำแบบว่าแบบมีนมมีอย่างกันเอาไปได้เลยเพราะว่ามันกินข่าแล้วแม่นเ่นหัวขอนาพลนบเต็มแต่มมันอยู่ในท่องกูมันได้แต่โดนระเบ้ออ่นี่แต่โดนเลยแต่ว่ามือวานนี่ตายตัวหนึ่งมีทักมือทักมือได้ผลตกอันนี้คือยังมีน้ำอยู่ยังชุ่มนอนดินชุ่มช่องสาามือสี่มือยันมือตกพร้อมกันแต่บ้านบ้านเราตกแต่ว่าอยู่นี่ยันตกแห้งอันนีเนาะอยังนี้อ่างอยู่ว่าอยู่นี่แม่อยอะนั้น แห้งเติบแห้งเติบไปแล้วแลตัวเม่เด้อยังบักไปบิ่งมาบ่าเดี๋ยวนี้ลองเม่จัดมือเลยปาอลี่คอยริก้มบึ่งป้ากย่าอยู่เลยโตตนอนนอนผเลยนอนนอนอนนอนนอยนอนน่อนนอนนอนนอนอนนอนนอนอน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 นออนอนนนนออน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 น่นนอน อ็ทีโตตัวเอนตัวบตัวรับกรให้คนนะซื้อเลขมาเอยืันนี้พี่น้องเด้อสืเลขมาเลยอคยเลยคือว่าเห็นแต่ตัวเดียวนี่บนจู่กองตลรางพูังตัดตัวนี้แหละตัวแม่ตัวขาผู้งามตุใช้ใช้ตั่นะอ่ะตัวนอนนะต้ตัวขาเอาไปนอนนะนะัวมีผ้ายมตุแม่นะตุมีผายผูกคอบนด้ต้องใจดีเด้ อเดี๋ยวมาหน่อยก่อนนี่ใช้จับมาเบิ่งดูนี่นะจับบนก้นตั้งกล้องก็นด้ยพี่น้องโอ้ยนี่จักรยิบมัปจะเอามาไม่เนมาเล่วยระวังได้ไม่เห็นนอนเลยพ่กแม่มีสองโต๊ะพ่อพกันแม่โอ้ยยังแจ้งเลยจริงเลยหนาวยางแบบไหนเราผูกข้อมันจะโตงามันนี่ขมายไว้ไม่จะโต๊ะเตะ้ยีกมันบ่แม่บอก่คอยพี่เด้งมันกระตุ้อเองมันเออตัวนี้กันเออตัวนี้กตัวนี้ Nhẹ nè Nào, ừ. Mm. cứ cả nơi tôi nè Thôi, khỏi anh chỉ bảo Xe thông tin gì <ý> cũng <laughs> nghe tôi Đâu thông tin gì cũng nghe tụi mm. tôi thủ đó, bố cứ tụi mẹ một ngoài Tôi mê, Hả? Tôi phủ, ui, ai Ờ Tụi mẹ nó Tụi mẹ Đây nào bà, này nó Ừ <laughs> đấy Tôi cào khuyên lột đây tôi Mày ăn mà để mắt <laughs> ทางนอกอันนี้กระบะอันนี้ทางนอกะตายะเบื่อนบ่ต้องหากล้องใส่เขาไปหากล้องกันนะหากล้องจะเอาเอาเข่าในบเออเพราะ่าใยังมันบืนนะมันปืนเก่งอย่างไรขนาดมันขึ้นแล้วเอากล้ไงต้องได้ตันนึงแมนยันมัดต้นใส่รถใส่ยังได้ตัวบุมีบุ้มมีจุบบุ้มบุ้มมีเรอ่มามาเอาลูกไม่มัดทั้งหลายตัวมีมามาบ้านเท่าซ้ำมาซ้ำประชาทซ้ำบาทนี่เบิ้งก่อนบุมมีตุบ ใส่กระเป๋าเจ้าหนี้ไงตู้ตัวเล็กน้อยโง่มันกระต่ายได้เนาะใส่กองเนาะสรุปเจ้าลมก็มากลมก็สะบวนเ่เรื่องเข่าเรื่องโอเคเนาะมามามาเข่าเรื่องเรื่องไปแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายลงไปนอนอยู่เพื่อนเนาะยังเมื่อเราขอยไปเมื่อขอยไปฝนตกแห้งๆอะนะไปใส่ข่อยๆขอยไปนอนอยู่ฮานเพราะว่าในนี้มันหัวมันนอนไม่ได้เออไม่ได้ก็เลยแล่นไปนอนแบบนี้มันห้อนใจบ่ก็เลยเปิดประตูไว้ก็เปิดลมเพราะว่า ไฟเข้ากับยังบอลเน่งลงเนาะมีและกามีบ่อหนึ่งมันหัวหัวบ่หัวหัวแห้งบ่แห้งเติบคันจากหูวกัดตอนนี้ย่างผลไปเลยเนาะได้ใชิได้ขึ้นไปจอดอยู่ได้ใช่ได้หาสร้างไปจอดอยู่เนาะสั้นกับคันจะดุกับเปิดน้ำขึ้นก็ได้เพราะมเมื่อน้ำฝนโตคอยไปนอนหันนะคอยก็เลยเห็นมันมันหัวมันเสื่องห่องเลยบ่บ่ทางออกไปเลี้ยนครัวโอ้รถ รถจักรจะได้สิรถจักนะรถไอน้ำเฮือนบ่อะไรคือตาตุ่มให้หมูยืมอ๋อหมูมายืมก็มาข่อยขี้บ็ข่อยได้หนะคันจอดไว้ยามันเพาธนากะหมูยืมก็ยืมไปแต่ว่าเติมน้ำมันธนาจะยืมรูอะไรให้เก่าอะไรแน่นบ่บอให้ยังบ่ได้ป้ายเลยเนาะยังเดี๋ยวข่อยซีข่อยซีข่อยซีธามให้เพราะว่าชิฮอดเดือนเลยแน่นแน่นเพราะว่าเพิ่นว่า อันขบมาห้ามบทามนี่มันสิดนิด้บทได้จะเถื่อได้เนาะเถื่อเมนอ่าเบิงเดลยมันคือตาเสาซาโมโนคั่วคอยชงเจ้าเลยเนาะโดยเดี๋ยวคอยสิทามให้ว่าอ่านที่ว่าข้ามาซื้อซื้อมื่นนั่นได้แล้วบ้อมึงคือดนไลยกับเบิกชื่อได้เหยืเนาะเห็นกือบเดือนแล้วนะฮะซื้อหมดแล้วเดือนนะตั้งแต่อันปีใหม่ปีใหม่แม่นอันนี้กับเดือนชงแล้วบัดนี้คือเรื่องเฮือนบัดนี้เนาะ rồi hà long con có tuổi cháu cả này mất chi mắt chí chín mua bố mẹ mất bố mẹ mất bà con này ờ ờ ờ tắc mẹ nháng chạp mà rong việc rong ngàn cầm bà rong mà nè ờ rong ra rong nào nó ờ anh đều ờ ờ con nhảy rong cả những mối phai nữa cháu bà nói ờ ờ bà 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 ผู้ใหญ,ญ่ก็หลายหลายคนก็บร่ได้ช่วยเขามาเลยบ่บ<อ>่ทีบบ่ซบัวว่าว่าสะช่วยเขามากับเงียบเงียบเพราะว่าทางไอ้ฮักเลากะซอ่ยหลายทางซ่ยหลายทางช่วงนี้แล้วก็เพราะว่าซ่ยซ่ยซัมนี่นี่ก็คิดว่าคันคันว่าเอาไยไปก็อยู่ได้อยู่เพอ่ะว่าอยู่ก่อนแต่ว่าแม่แ้ไขแ่ก้ไขก่อนเพราะว่าคือยังครอบครัวน้องมีตอนนี้เนาะโดยแหงอยู่อยู่ป้าอยู่ป้าแล้วกะ บ้ดแมนดินเจ้าของอีกบ้มีเฮือนอยู่อีกจากเขาสีไลนนี่ย้ำได้บ้านนี้เล็กน้อยมีผู้ยิ่งกลายคนอีกคิดว่าอยากซอยอาบุญจากซอยให้ให้พ่นนตรงนั้นจากอยู่ในป่าป่าที่ว่ามันเป็นแต่ยานเนาะโดยมันกะสีไขรกลันชาบัวกะยังสีไขรกลัวมีเฮือนตัวเองมีดินตัวเองือว่าบอกแบบว่านอนแต่ละมื้อกับว่ได้คิดวบาสิทยาอะไร มาได้ขึ้นว่าย่านย่านผู<ม>้ใดย่านแต่คนยางขามอยู่หัวคันใดเห็นนชื่อเนาะในว่านั่นชื่อเพิ่นกะเพิ่นกะอยากฝากมาบอกว่าเรื่องเฮ็ดนะเพื่อนขาบุญีิ่เพเฮ็ดเพิ่นขี้เฮ็ดใ,ให้มันแล้ยอยู่ท<ด>ั้งอันกระโหลกกระโลนะเพเฮ็ดให้มันแล้วแต่ว่าเพื่อนอยากช่วยทางนั้นก่อน,นโดยกะบรเป็นอย่างนอกนกะ<ม>แ,แต่ความสะดวกของอ้ายเพื่อนนะเพราะว่า เฮากะเห็นใจเนาะคนอื่นที่ถูกก็เฮากันยังมีมีหลายเฮาได้ถูกเนาะคือสวาคือสบัวตะกี้นี่นีเสาเพื่อนตั้งเจดีย์อยู่แมนพัดคือสวาสบัวมีดินของตัวเองนอนบ่ได้ย่านว่าไผมาไล่ตูบปน้อแม่นู้นี่ตูบซ้ำทั้งหลังนี่กไงสิมาไล่ได้นี่แม่นเพราะว่าดินมีดินมีห้องน้ำใครชอบอันนั้นน่ะห้องน้ำเขาบ่มีเลยบ่มีหยังเลยห้องน้ำบอกมีบอกมีดินมีแต่แบบ เอาไม่เป็นพวกเป็นเฮือนอยู่อาศัยอยู่ไปสอแฟนผ่อนมาว่าเอาไปไม่ไรนี้ไรนี้มะไรกันอย่างพวกจักสิบบาทใส่บาทเนี่ยผ่อนกันเลยว่าเฮาสี่หาทางออกหายิ่นมีอ่าบอลอยู่ก่อนบอลอยู่บอลอยู่บอลเศ้าเนน้อยแมนแมนบอลอยู่บอลเศร้า้วกาจังคอยมาทางพี่คันคิดว่าคันมาติดกระโลหรือว่าติด เพดานนี่ก็สิกระโลนี่ก็ชิบิดเอวบังประมาณสองหมื่นนี่แหละเนาะโดยเช่นค่าสร้างค่าอย่างเด่นมีค่าสร้างเลยก็อ่ามีค่าอุปกรณ์นําเดแมนยันได้ซื้อปูนอีกนี่เพิ่มนี่ปูนนี่ทรายนี่ทรายอมาติดกระโลนี่ติดกระโลนี่ก็เบิร์ดลายได้ไงไม่ใช่ทรายไม่ใช่ทรายไม่ใช่ทรายไม่ใช่เพดานอีกโดยถ้าเป็นไปได้ก็ทางว่า ลงมาอยู่ก่อนก็นได้แล้วเฮามีแต่จ้างให้เขาเอาไฟดึงไฟลงไปแเ้วก็ขึ้นมาได้แมนพาลูกไปอยู่ก่อนเพราะว่าคิดว่าอ้พ่นว่าซอยทั้งนั้นให้บันเท้าให้มีบอลอยู่ก่อนคอยกับร่วมกับเจ้าอยู่เราแล้วกับว่าเองเดียวเน่เด็กกับสิเกียวมาซอยเจ้าให้มันแล้วอันนี้เพิ่นกับว่าเองคอยกับโบกา้าว่าวาเพื่อสบัวได้มันบได้เฮตดต่อบ่เพิ่นกับเพื่อนเป็นคนที่ว่าเพื่อนว่าคำไหนคำนั้นอยู่แล้วปุ้ยใหญ่นี่นะ แต่คือสบัวว่าวนะคันว่าซอยท้ำพุนก่อนก็ดีเนาะมีตนเขามีแต่ผู้หญิงเด็กน้อยอีกแมไปลำบากเนาะดิดลนคนเท่ามันมุ้ยทางออกนี่มึงเชื่อเข้าสิกินกรบโบมีนี่คิดพุ่งช้านห่วยเนาะคือบางคนนี่บ่มี่ไผ่อยากบ่อยากบ่มี่ไผ่อยากเป็นคนชั่วเนาะในโลกนี่มึงเชื่อเข้ากินกรบโบมีนี่บ่มีทางออกวิงอยากกระโบมีไปซอกเวิ่อยกกะบ่มี่ไผ่ครับเอาห้องโบมีห้องวิ่เหี้เนาะมึงเชื่อกะ สัรชาตญาณของคนหรือว่าของของสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มันกระสีเห็ดได้ทุกอีกทางเถือไปหลักบนบ้พ่นบอเพราะว่ามันมีทางออกอันนี้มนเถือเขาให้โอกาสเขาอ่าอันนี้ว่านะบ้บ้ได้ตีข้อหมายว่าครอบครัวนี่นะเป็นคนบรโดยอันนี้เขาสมมติถ้าหากว่าเขาซร้อยเขาได้ลดพ่นจากตรงนั้นหรือะเรื่องที่เขาขึ้นไว้มันจังบกเกิดขึ้นมาได้คนน้ำมีกำลังใจสู่ต่อขึ้นว่าเขาก็คขึ้นว่า ครอบครัวต้องมีกระชึกดว่าเพิ่นเพิ่นมีได้หาโอกาสแบบสบ,บัวได้ครับยากไอ้เพิ่อน <Okay. S 2> อมีบุญสร้างสบ,บัวนี่กับบริบไทย,บยุบุญแม่น้ำแม่น้ำอย่างได้นี่น้ำลูกซัพเนาะอยู่เพิ่นเลยแล้วเนาะนแมคือสีหาเง<ม>ินแต่มาปั่วแม่ส่วนหน่อยจ้ะอ่าบ่มีฮอดบริบบทันบริบบ ไ่ได้ตั้งไม่ได้ทขนาดนี้แมนอันนี้อันนี้ตอนตอนแรกกะว่าสิไปหาเงินเนาะถ้าถ่าแบบตู้ชิดยังไม่ได้มาส่งข่าวอี่เงี้ย่ได้คุยกันเนาะก็ค่อยคิดว่าเออถ้าแบบทำนี่กะดีใจแล้วแต่ถ้าโบเซ่เท่ากับสิไปหาเงินเองก็อยากเห็นหแล้วแต่ส่วนกรไกันเนาะคอยเก็บกองาตแมนแม่กะอยู่ดับดู่ะเนาะมาไปเที่ยวไปเที่ยวมาเลยเนาะคือคือคือคอยว่าแหละอยากลงมาอยู่ก่อนก็ได้ เอาไฟถามเขาว่าเท่าไรเขาเอาไฟลงงไ่เฮือนหลังนี้ค่อยค่อยถามแล้วเท่าไรปนว่านสามพันห้าเพราะเพราะว่าไฟเขามีแต่เด้แม่เขาลงแล้วเขาลงแล้วมีแตให้เขามาเดินให้ชีเอาปักไฟไว้ใส่ยู่ใส่ซื้อจ้างเขามาเดินให้อันค่อยค่ที่ว่า่อ่จะไปหาเงินรายการมาแบบว่าอันจิ๊ดเันลูกกอกลูกกงนะเพราะว่ามันบมีอันอีอย่าง อลมอี่เข้าไปยู่แล้วมันหายใจที่ระบะอากาศเนาะแล้วอย่างติดกันขโมยเพื่อว่าเปิดประตูเปิดประตูบงเอียมไปได้เพราะว่าอันนี้มันถ้าเราเปิดในบ่ได้เลยอยู่บ่ได้หายใจบ่ได้เนาะมันมันแบบเข้าไปแบบมันอ้ําแบบว่าชั้นสีไข่ประตูนอนกับญาติแม่ในกระไดมีเล็กใส่เนาะเจ้าถามแล้วบ่สักอันเขาติดอันนี้มันท่าย ข่อยก็บ่ได้ถามแต่ว่าก็คือสิบ่แพงบางคนบอกว่าคือบ่ติดแอร์เขาบอกว่าข่อยบ่ติดแอร์ข่อยติดอันลูกกงค่ะมันดีกว่าแอร์กว่าแอร์ธรรมชาติเนาะจุดไหนฝัดค่าไฟอีกอันนี้มันธรรมชาติสมมุติแอร์ตายกันเสียเงินอีกแม่นอันนี้อันนี้เฮาติดติ้งอยู่ติดเลยติดจนพุ่นแหละเนาะพี่น้องแค่ว่าเจ้าสิไปนี่ไปอยากมาติดตัวนี้ไปหาเงิน ไปคิดว่าสิไปมือเลยคันสิไปมือเลยจะบ่คิดว่าสิไปโดนบ่ก็โดนประมาณได้ติดเนี่ลงมาใหญ่ลงมาอยู่เนาะใกล้ปีใหม่แล้วจังมามาทนี่แม่ได้สุขภาพเพิ่นไข้ขึ้นระเบ่ไขเนี่ยระบ่จังไกกินยาตลอดแม่น้ำเพิ่นไข้แต่ว่าเพิ่นก็เวลาข่อยวัยอยู่เพิ่นกะเงาเนาะเพิ่นโบนี่มีภัยเพิ่นก็ได้ไปใส่รานเด้วยส์านก็คือสิแบบ ผมเรีเยนกับไปแน่บ,บไปแน่เพราะวะ่ากขณะค่อยอยู่นะยังแบบบังคับค่อยบังคับเอาแต่ถ้าเขาไมอยู่นี่ยัแงแล้วเลยคือแบบ,บ,บก็ด้แปลงเที่ยนเจ้าก็โทรมาเอาโทรดูเอาโทรก็คือเก่าเข้ามาย่านเพราะวะ่าสิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้วเด้อขู่ว่าไอ้เนาะเข้าอยู่คข้ามานอนกลางคืนน่นอนบ่ได้สิบ่ะแลคันคันสิไข่ผัดย่านแมนแล้สีไปหาตู มาติดดุกงเงินมาติดดุกงนี่ก่อนแต่กระฟากระไนโล่งมากนี้โอ้ผู้ใหญ่ว่าสิฝากอันมาซอยอันนั้นอยางเงียบเลยเนาะสั่นกระพออันก็คือว่าเรื่อเงินเพิ่นเนาะเพิ่นแหละแต่เพิ่นสิซอยห้ามนะทื่นซอยทางอื่นหรือเพิ่นมีทุกเบียกเพิ่นเนาะแม่นแมนยางยางย่างอยางไอเฮานี่แหละเนาะแม่นแมนายเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็ว่าคันทางออกคิดว่าเอาไฟลงก่อนจะย่ได้อยู่จะมีซ่องหนึ่งมาถ่ายประมาณสี่ท่ามือนี่แหละแต่ว่า เพคนบอกว่าเพคนบอกว่ามีเอฟซีกีทโฮสั้นเอากีดโฮสิยังเคนบอก FC คือ,อ,คอ,อคบมเคยมาถ่ายบมแจ็คเสือซองนี่อนออพอถามดอกสาซองใดญเนาะครับผมใช้ข้าวบุเกลียวเออเนาะคืนวันนอนมันกะห่อนเนาะแจะนั่งแต่ยามห่อนอีกแด้วนี่ยามเดือน,น,นสามันหายใจยากเข้าไปนอนกันเนาะ ไปข,ข,ขนาดฝนตกนำ้ำกเข้าไปพอยังเปิดประตูนะมันอัมัมน,<จ>ม,น,ม,นมันหอมมันดีเนาะหอมมันแอบหมดเลยเด้ธรรมะติดอแอะกับรได้เฮาบัดโบเตมีเนาะม<อ>ีคนร่ำคนรวยแต่ว่า<ม>ถ้าคันติดลูกกงเน,นี่ยมันนาจะบ่แพงกว่าแองแล้วก็เปิดประตูนอนแมนมันอยู่ได้ตลอดนะแล้วกับต้องเสียค่าไฟอีกลำแบบธรรมศาตรเนาะติดแอบบันนีิพดติดซ้ำห้องได้ขนาดติดเนาะเอาอยู่คนละห้องดิขนาดใส่ลูกกงคน ไทยเนะเปิดประทุนเนาะโดลยลายคนก็นถามหาอยู่สบวัวเนาะแมนคอยคือเห็นในคลิปมาแล้วคันที่ตามคอยต่ละมือด้อยูย่ื่อไปทางนั่นไปทางนี้คอยก็เข้าใจเนาะโดยโดยูยังอยากให้อยากงานอยากให้เฮือนสบ,บวนัวแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าซมี่ก็แล้วอยู่พี่นอ้องแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้มันห่อนเป็นความสบัวนาเดีดมาเด้ว่าเฮือน แต่ว่าสว่างกันสว่างนาว้ก็เข้าไปนอนอุ่นอุ่นนะเดยจังหน่อยโดยวจัเมื่อ้ไปไปว่าไปคอยไปพูดกันไปเไปแช่เพราว่าหลอกไวโอจะหลอกเคือนโ่โอต่ว่าใครบางเยียมไว้แม่เพราะว่าตื่นเช้ามากคอยสีไขไวเพราะว่ามีสีกินสีขนาก็เชืโคเคโอเค มาขวากาสิเป็นล็อบว่ะเพราะว้เอาเครื่องไว้ลายเดี๋ยวไปเอากุญแจกันเครื่องง่ายเครื่องเลยเครื่องขวายมาเครื่องมันไม่ได้หายใจออกมันสิบประค่านอากาศกัเนาะเดี๋ยวเดี๋ราคอยเอากุญแจกันด้อภาษาเดี๋ยวคอยไปเบิ่งข้างนอกถ่านเถอะนี่พี่น้องเลยงามบิลลี่น้อยตู้คำเนาะโอ้สีผุนกับเก็บให้ได้ กระตชมี่ได้เงินข่อยนี่โอ้คันได้ซํานีนี่ข่อยทพ่อบุญได้ขนาดาวฮาได้ซํานีเนาะบุญลายเนาะโดยทำบริลลังน้อยได้ตุ่มคำเบยนี่ฮะสามห้องนอนะจ่าน้อยบ่สามห้องนอนโอ้กนกรเนเ็ดหัวคันได้จะโดนละวบ่นี่ข่อยฮักกระหูได้นี่นะพี่้องเลยมีบอลอันหัคันไดก็มีบอลอันรถขึ้นกยาง คนขึ้นพี่นนองเลยงามงามงามๆคนไทยโยบอนคนขึ้นก็ได้เนาะกันเบลว่าในโซนเวลาทีสาร์ติโกโรดูก่อนก็ได้แม่แม่ขันห่อนเนาะสมบูรณแบบมันขัดห่อนีสงามงามกูเจริญโดเซนงามอันนี้เนาะห้องยังบอดี้มีเท่านี้ได้แม่เนาะก็ทางในกูจี้อันสั่งแก้วเันมาก ติดอันนี้ให้เนาะเียนเพิ่นมาตีนะแล้วบัดที่นี่หามมันหลอกม่ได้ผมก็เลยงัดออกใช่อันข้าวงัดออกให้นี่น่ะเห็ดใหม่บ่มได้แต่บ่อตอนแรกค่ะอันเพิ่นเพิ่นติดเนาะที่มันที่มันมีปฟองพอไม่ฟองก็้วเป็นยางเพราะมันหลอกม่ได้ขนาดนี้ มันติดติดชั้นแท่นอะมันมีไหมเดทที่เวลาพับปิดเดี๋ยวสีน้ำแล้วอยากให้มันเจ็บแม่ล้วไปอยากให้มันเป็นหูไปอยากให้ซ่องเห็นแม่แต่วมันก็เป็นยางพลานปิกม่ได้เจ้าเลยเอาออกแม่ผมงัเอาอมันมีเงินกะเขาก็ใส่ผ้าม่านเอาเนาะใส่ผ้าม่านเอาคือข่อยว่านะแม่แม่หนาวนี่พับผ้าม่านนะจ๊ะดึงจวดมาเลยเนาะ

พี่หน่อยนอในห้องกันเนาะนอน้องกันอือโอ้โอกะพอไม่เมนความสบวัวเนว่าอยู่พี่หนเอยเลยเอาเข่ามานอนในห้องนี้ยงสิฮายใจว่ได้เลยพี่หน่อยเนาะอือวอมนผมมี่องอ่าระบายก่ว่าให้เนาะแงงงงอผมให้จินตนาจะลืมพี่หน,น่นอยเนาะลัมนเล็กนี่พี่เนาะเขาเป็นารขามยงงขมเขาเานารขมย

แเคือนอี่ยงาเได้ว่าซีดาายแลขอยเสมมือทาเพื่อนขอยเพื่อนข่อยก็ยังบ่ได้ทายังมืออันไงมือโอ้แกใส่สีขาวขาเลือนโอ้ยนาขคอยหลอกบ่ได้ปะนี่ฮะโอ้ยใครหลอกาได้ลอกได้ขใครเหมือคนหลอกได้พี่น้องรับฝนมันหัวนี่น่เลโอ้แม่หวมนนี้เย็นค่อยได้ั้นี่ขได้ พะกัสามห้องนอนถูนเอาะในได้ป่าชนในสีอะไรได้ที่แรกว่าชิมาในน้ำให้ว่าชิมาจะไห้ดึงไฟลงมาไหลลงมาอยู่ที่ก้อนนในช่วงเวลาที่ว่าเขาซอยท่างพุ่นสำเร็จแต่ได้ได้ของเราปชิมาส้อยอยู่ทังพี่อย่างนั้นเละโดยแต่ทันสั้นกบคำว่าสบวสีไปไปหางันก้อนกบอาชิพพอดี พอดีพอดีพ้อมกันเขาสอยทังน um. well. ั้นแล้วเป็นกามาเป็นกามาเลยคระบเป็นกระซีได้เง no. ินมาติล no. okay. ูกองเลกแต่เขากระีได้เงินติโตัว้เลยคระกระดานยอนจี้เนาะแบบนั้นสากได้เนาะแต่การข้าเนไปกะเขากปะีมันมาจอดลูกทำเม่ลูกเปินเนาะเป็นอ่ะี เป็นหัตถ์กรี่เขาจัางยังซอยได้บ่าอ่มเนาะอิ่มเนาะอ่าจะขึ้นมาช่วยดจหาจักควานขันวันลดนี่ต่ว่าขอขานมันลดอีกเด้อเนาะก่อนที่บอกว่าขอขันวัลดกี่วันนี้จะว่าเป็นยังกรให้ยช่หาจะว่าช่วยหาบอกกันได้โทรศัพท์กระเบือกับมีเนี่ยรถพังกับมีแหละบ้านฉันเนาะจวดจัดเอาเนาะคือทันแกัเดียวอยู่ไทยหรืขานหน้าอังกฤษเนาะเออโรตซินตัวค้มหรือว่าน้องทุบิมาบึง เน่น่เด้อเน่ี่ยเาบนทั้กันมันโดนเยอะชัสียเออเขาไเรีนกบแมาเนาะอเาบอกว่านันเดินมูลมันกันแน่มมันกันไฮะคอยกลาว่ายุทตอนนี้หาจะไปออกแล้วอยู่นอกยิงห้อยูดนอกแตี่มันมีลมันเอาทิดกโลนี่เขาทิ้ยินเลยบ่มันไอเด็กมันน่าเย็น แม่เย ok okay, uh, mm. uh, yes. ็นมฮหดเชื่อแม่ดานกระโลดเย็นแม่แม่เย็นเย็นตอนนี้เย็นปีิปเลยาี่แม่เนาะแม่เอาไปสิบประมาณนี้แหละเอา่เอาสิบสาบัวคุณกันอะนนักาักายใช้กับสิบพาพี่น้องมาหลอกเบิงงเนาะเ็กน้อยพนังยพอดินนี่การยังดินนี่กันยังบรได้สะสนังไย ดินเผินกันยังบม่ได้ลามใบเจ้ายังบม่ได้ลามขอโทษพี่น้องดินเผินยังบม่ได้สะสั่มพี่น้องเลยประมาณนี้แหละพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะก็สรุปได้ทางเรื่องซาบัวนี่ผู้ใหญ่เผินกายังไปซอยหลายทางเนาะพี่น้องเนาะทั้งนั้นทางนี้พี่น้องเลยเรื่องว่ายังพวาเรื่องซาบัวนี่มันก็ยังยังแต่ ติดกระโลหรอก็ะภายด้านน้องเพียงเนาะการลักลักกัแค่บอกว่ามีอากาศก็อยู่ได้แล้วพี่น้องเลยแต่ว่ามันบบมีนบ่นระบายอากาศเวลาพอนอนคลายประตูกับญาติพี่น้องนียเนาะคือว่าถ้าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญทันได้อยากซอยเรือเนาะสมทบซอยซาบัวเพิ่นกันที่ต่อมาทางน้องตุไซเด้อพี่น้องน้องตุไซกันยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยเป็นนั่น มันลายอยู่พี่น้องเลยคันว่าให้เพิ่นลงมาอยู่นี่ก็อยู่ได้แค่เนี้ยมันใสกันคือเพิ่นว่าอครับพี่น้องใสเล็กกันบอลประตูบางเยี่ยมนี่นะเพื่อนเอออยังนี้ก่อพี่น้องเลยน้องตใส่ก็ลืมเลยเพราะว่าคันใสเพิ่นมันอยู่หละเปิดบางเยี่ยมนอนนีกอันตรายอยู่พี่น้องเลยเนาะอ๋อ,อ,อประมาณนี้พี่น้องสนับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปน้องตใสซเนาะ ใครก็พาพให้พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องตุูไซเนี่ยเด้อแล้วก็สาวบัวทีมงานเป็นสุขเฮาเนาะอ่าก็ชิปซอยด้วคนที่เป็นทุกข์ยากลำบากขาดเชินจนกลัวท้าวที่เฮาซอยได้พี่น้องเอ้ยเนาะนะครับคลิปนี้ก็นหาผิดพลาดกันไรก็ต้องขอโทษขออภัยจะลายพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ก็สิได้ขอกล่าวคข,ข้ามาสบายดี